สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตพลังงานรัวๆกันหน่อยเนาะ เพราะว่านานละที่เราไม่ได้อัปเดตพลังงานในช่องนี้ แล้วแต่หน้าไพ่เลยนะคะ แล้วแต่หน้าไพ่อยากจะพูดอยากจะสื่อสารอะไรกับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ แต่สิ่งที่เห็นอย่างหนึ่งคือตอนนี้เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากอยู่จุดเดิมละ คุณเหมือนจะได้เคลื่อนย้ายหรือโยกย้ายไปที่ที่ใหม่ๆ เพราะว่าจุดนี้คุณรู้สึกอึดอัดใจ คุณต้องการความสำเร็จ ในเรื่องการงาน จากหน้าไพ่นะคะ คุณต้องการโอกาสใหม่ๆ ความสำเร็จในชีวิตคุณ คุณเป็นคนหนึ่งที่มี passion มีความฉลาด มีพลัง มี power ในตัวเองมากๆ เพราะฉะนั้นคุณมองว่าจุดเนี้ย มันไม่คู่ควรกับคุณแล้วอ่ะ มันรู้สึกว่ามันแร้งแค้น มันยากลำบาก อึดอัด เห็นการจะมีการเคลื่อนย้ายเพื่อไปอยู่จุดที่มันดีกว่า ถ้าเรื่องความรักมันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจในตัวเอง คุณเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็เก่งคนหนึ่ง คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะมาเสียเวลากับจุดนี้ บางพลังไม่ใช่บางพลังงานหรอกชัดๆเลยอะเห็นการบล็อก คุณมีความรู้สึกว่าคุณต้องการอยากจะจบเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ต้องการสิ่งที่มันตอบโจทย์คุณได้มากกว่านี้ เพราะว่าตัวคุณเป็นคนที่สามารถจัดการไม่ว่าเรื่องงานชีวิตอะไรของคุณทุกอย่างได้ฉลาดอยู่แล้ว เป็นคนที่มีพลังมี power ในตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณรู้สึกว่าจุดนี้คุณอึดอัด หาทางออกไม่ได้ ไม่ต้องการจะให้ใครมายุ่ง ไม่ต้องการจะให้ใครมาวุ่นวายในชีวิตของคุณ ตอนนี้ความมั่นใจในตัวคุณมันทำให้ใครคนหนึ่งมองเห็นคุณค่าในตัวคุณ ในวันที่คุณรู้สึกว่าไม่เอาละ คุณเลือกที่จะปฏิเสธ เลือกที่จะมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน ความสำเร็จในชีวิตของคุณ ตัวคุณเองน่าที่จะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต บางพลังงานคุณจะได้เดินทางไกลด้วยนะคะ ตัวของคุณเองเหมือนได้เดินทางไกลไปทำงานที่ไกลๆแล้วได้รับตำแหน่งและได้รับโอกาสที่มันดีๆกว่าที่เดิมอะกว่าที่เป็นอยู่ แต่ถ้าเรื่องความรักมันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่อยากจะพูดไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวอะไรแล้วกับเรื่องความรัก แต่ใครคนนั้นของคุณรู้สึกว่าเข้าใจแล้ววันนี้ อยากกลับมาหาคุณ เขามองว่าคุณคือสิ่งดีๆในชีวิตของเขาในวันที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากคุยด้วยแล้วอะ คุณบล็อก คุณปิดใจปิดกั้น ไม่อยากสนใจ ไม่อยากแคร์ แต่เขาอยากเดินทางมาหาคุณ จะมีการติดต่อสื่อสาร เดินทางมาหาคุณนะคะ คนทางไกลนะ เนี่ยไพ่การติดต่อสื่อสารออกมาชัดเจนมาก แต่คนทางไกลค่ะ มีการอยากจะกลับมาหาคุณ วันนั้นอาจจะ ไม่ได้พยายามอะไรกับคุณมากพอ คุณก็เป็นคนที่ฉลาดด้วยคุณไม่ได้โง่อะ ชีวิตคุณอะคุณรู้สึกว่า มันมีอะไรเยอะแยะมากมาย ในโลกเนี้ยที่คุณสามารถ จัดการได้ คุณต้องได้ดีกว่านี้อะไม่ใช่อยู่ในจุดที่มันแล้งแค้น ยากลำบาก อึดอัดใจ การที่เดินออกจากความรักบอกได้เลยว่า คุณจะได้แต่โอกาสดีๆ ข่าวดีจะมาหาคุณ ไม่ว่าความรักก็จะเป็นความรักที่เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ แต่มีคนอยากมาหาคุณนะ อยากติดต่อสื่อสารมาหาคุณ คนทางไกล นะคะ เพราะว่าเขาเห็นเลยว่าตอนนี้ ต่อให้คุณจะเจออุปสรรคอะไรแค่ไหน คุณมีความมั่นในตัวเอง พลังงานไพ่ของคุณน่ะ เห็นความโชคดีของคุณนะคะ คุณจะมีเรื่องโชคดีเข้ามา ความรักก็มีคนอยากพยายามจะวนกลับมาหาคุณ คนที่คุณไม่อยากคุยด้วยอ่ะ อยากกลับมาหาคุณอ่ะ ตอนเนี้ย คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้มานั่งฟูมฟายอะไรกับใครละ คุณหาโอกาสดีๆ สิ่งใหม่ๆ ให้กับตัวคุณเองดีกว่า ไม่อยากจะมาเสียเวลา กับสิ่งที่มัน ไม่ได้คู่ควรกับคุณ โยนทิ้งค่ะ ตัวคุณเองตอนนี้เรื่องความรักนี่คือโยนทิ้งเลยอ่ะ ขอเป็นอิสระใช้ชีวิตตัวเองอย่างมีความสุข รักแค่ไหนก็ไม่คิดที่จะอะไรละ นิ่ง ถ้าก่อนหน้านั้นคนรักของคุณเลือกที่จะรักอิสระ ไม่คิดที่จะมาพยายามอะไรกับคุณ นั่งมองเฉยๆ คุณก็ไม่ได้แคร์เหมือนกัน โยนทิ้งไปเหมือนกัน รักแค่ไหนคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่คิดที่จะอะไรแล้ว แล้วมันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันทำให้อารมณ์ของคุณมันดาว มันดิ่ง toxic คุณมองว่าคุณอยู่ในจุดนั้นมานานเกินไปละ รักแค่ไหนก็ไม่ได้รู้สึกว่ามาตอบโจทย์คุณ บางพลังงานไม่มีความชัดเจนอะไรใดๆ แค่ทำตัวแบบเจ้าชู้ ไม่มีสถานะ ถึงแม้ว่าจะรักแค่ไหนก็ไม่ได้คิดที่จะทำอะไรให้มัน เป็นความมั่นคงแต่ในวันเนี้ย วันที่คุณมีความสำเร็จในตัวเองวันที่ห่างไกลกันแล้วเขากลับอยากกลับเข้ามาเหมือนกับตัดกันไม่ขาดอะค่ะ เขาคิดถึงคุณในวันที่คุณรู้สึกว่าไม่อยากจะอะไรกับความรักครั้งนี้ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเพราะความเงียบของคุณมันทำให้สถานการณ์ทุกอย่างมันพลิกผัน นะคะเพราะว่าใครคนนี้พอเห็นคุณอยู่ในจุดที่มันนิ่ง อยู่ในจุดที่มัน ชีวิตของคุณมันดีขึ้นนะไม่ว่าโอกาสในเรื่องการทำงานความสำเร็จ โอกาสใหม่ๆในชีวิตของคุณ มันสำเร็จแต่คุณเลือกที่จะปิดกั้นเขาเลือกที่จะไม่แยแสเขาอะ ซึ่งมันทำให้คนคนนี้คิดได้ คิดถึงคุณค่ะบอกได้เลย เขาคิดถึงคุณเขารู้สึกว่าคุณไม่เหมือนเดิมแล้วก็มารู้ตัวอีกทีว่ารักคุณในวันที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว นะคะ พลังงานหน้าไพ่อยากคุยกับคุณมากอยากหาข้อตกลงแต่ตัวคุณเองหน้าที่จะไปมุ่งมั่นในเรื่อง การหาเงิน คุณ เข้มแข็งแล้วไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่กับชีวิตเพราะคุณได้ผ่านอะไรมาเยอะ คุณอดทนอดกลั้นกับความรักครั้งนี้มามากแล้วและรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันแตกต่างกันจนเกินไป ตัวคุณเองคุณมี power มีพลังในตัวเองมากพอแล้วไม่กลัวด้วยที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตตัวเองคุณคิดมาเป็นอย่างดีแล้ว คุณ ใช้เวลากับ เสียเวลากับความรักครั้งนี้มาสักระยะใหญ่ๆแล้วเพราะฉะนั้นคุณไม่คิดที่จะอะไรแล้วนะคะพลังงานหน้าไพ่แต่เขานี่สิ อยู่ไม่ได้เลยอ่ะวันนี้คุณเข้มแข็งจริงๆคุณตัดสินใจที่จะหาความสุขความสำเร็จให้กับตัวเองคุณค่อนข้างที่จะชัดเจนกับอนาคตของตัวเองมากกว่านี่ค่ะไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับก็ออกมา อนาคตของคุณคือ ความสำเร็จเป้าหมาย ความสำเร็จคุณตัดทิ้งเลยค่ะอะไรที่มันไม่ดีเห็นถึงไพ่แห่งความสำเร็จออกมา การเฉลิมฉลอง ความโดดเด่นในชีวิตของคุณในวันที่คุณเข้มแข็ง ในวันที่คุณเด็ดเดี่ยว ในวันนี้ มันทำให้ใครคนหนึ่งรู้สึกว่าโอ้ยแย่มาก เขาพลาดอย่างหนักเลยในชีวิตเขาอะพลาดคนดีๆอย่างคุณอะ เขาไม่น่าพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาไปไพ่ที่ดีที่สุดออกมา อนาคตของคุณในวันที่หลุดออกจากเขา คุณมีแต่ความเจริญก้าวหน้า แต่เขากลับดิ่งดาวลงไปเรื่อยๆ นี่คือพลังงานของใครก็ไม่ทราบนะคะ ที่เข้ามาเจอในคลิปนี้ คุณเลือกที่จะปล่อยมือคนคนนี้ออกไปค่ะ เพราะคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ได้คู่ควรกับคุณ รักแค่ไหนคุณเลือกที่จะปล่อย คุณต้องการเอาความสุขความสำเร็จมาให้กับตัวคุณเอง คุณไม่ได้แคร์แล้วค่ะ หมดเวลาพลังงาน toxic ความยากลำบากในชีวิตของคุณมันหมดไปแล้ว ในวันที่คุณเข้มแข็งในวันที่คุณเด็ดขาดวันนี้คุณโดดเด่นเลยจริงๆ โชคชะตาเข้าข้างคุณแบบเต็มๆเลยค่ะ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Queen of Love Tarot ด้วยนะคะ อ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ทุกกำลังใจที่เข้ามากดติดตามช่องนี้นะคะ